ที่นี่ตลาดหนองมน
ตลาดหนองมน ตลาดหนองมนขายข้าวหลาม
ขายข้าวหลาม
มันมันขึ้นชื่อเนาะข้าวหลาม
ใช่ ที่นี่ที่นี่ข้าวหลามหนองมนนี่ขึ้นชื่อมาก เออ ดีมาก นี่เอาลองแวะแวะสักร้าน
เดินดูเดี๋ยวชิม
เออ แล้วแต่เดินดูก็ได้จะซื้อก็ได้
ตอนนี้เราจะไปเดินชมร้านข้าวร้านอะไรนะร้านข้าวหลามนะฮะ
ข้าวหลามจ้าขนมข้าวแกงปลาหมึกจ้า
อ่าตอนนี้รอเฮียก่อนนะ
มาชิมดูก่อนได้จ้า
อ๋อ
อะไรจ้าไว้ดูก่อนในร้านได้เลยจ้า
ขายเปล่าเนี่ย
ฮะถ่ายอยู่ ถ่ายแล้วพี่ตีพี่ตีเดินพูดเลย
ขออนุญาตถ่ายลง YouTube หน่อยนะ
อาจารย์จ้าจ้ายูทูบได้เลยค่ะจ้าจ้าค่ะ
จัดจากคืออะไรอ่ะ
พอรู้ว่าถ่ายลงยูทูบไหนก็ถ่ายถ่ายเลยจ้ะไม่ไม่ไม่ค้ารู้จักอ่ะ
อืม
ไม่ค้าอยากขายอย่างเดียว
อ๋อ ขายไงอ่ะ
อันใหญ่นี่ห้าอันสองร้อยจ้ะอันกลางนี่เจ็ดอันสองร้อยค่ะ ชิมได้จ้ะมีข้าวเหนียวขาวข้าวเหนียวดำจ้ะชิมได้เลยจ้ะ
เฮ้ยอร่อยอร่อย
ขายที่ไหน
ถ้าไม้ใหญ่นี่จะหน้าเยอะเครื่องเยอะไส้เยอะที่หาอะไรชิมได้
เอาอันนั้นเจ็ดอันอ่ะ
จ้ะ
เอากี่ชุดคะ
แล้วแล้วแล้วแบบสองที่คือขาย
ชุดละร้อยจ้ะ
อ๋อ
เจ็ดไม้สองร้อยพี่เอากี่ชุดเลยแถมให้ เอาไปสองชุดไหมให้
ให้กินอย่างนี้เลยเหรอ
กินอย่างนี้เลยจ้ะเดี๋ยวไม่มีใครกินต่อหนูชิมได้นะคะ
แถมให้สองไม้ สองสี่หกเจ็ด
ไม่เป็นไรครับ
ชุดคะ
เอาไปสองชุดไหมแถมให้สองไม้
ให้พี่ให้พี่ตีพิมพ์ดูก็ได้
ค้างได้สามวันได้นะไม่ต้องเข้าตู้เย็น ชุดละชุดละสองร้อยป่ะ
จ้า
แยกพี่
ตอนนี้เรามาถ่ายห่านกับรามเนาะ
ไม่ต้องกลัวเสียนะร้านเดียวมีส่งจ้า
ตลาดน้องม่นเนาะ ตลาดน้องม่น
เอาหนึ่งจากไหมหม้อแกงไหมร้านเดียวกันจ้า
มีข้าวแกงมี
แบบร้อยห้าหกร้อย
ขนมแม่โกะ
ปลาหมึกเลยไหมปลาหมึกร้านเดียวกันเลย
แม่แกงแม่
ทำไมมันต่างกันนะสี่ความร้อนนะครับ
นะ ขายสี่กรัมร้อยแต่ไหมคะแถมไม่กรัมแต่ห้าทุเรียนกรอบถุงละร้อยแปดสิบถุงเล็กข้างล่างร้อยหนึ่งถ้าถุงใหญ่เลยคิดสองร้อยแปดสิบ
ปลาหมึกอยู่นี่ก็แพงคือกันเลย
อันนี้ร้อยแปดสิบ
แพงพอๆกันครับอยู่ตลาดนะฮะนะ
อร่อยนะ ถุงข้างล่างร้อยเดียว
สาม ร้อยเดียวคุณจ๊ะ
เอาหนึ่งแล้วก็เอาเอานั้น
โอเคค่ะ จ้า
อันคิดร้อยแปดสิบบาทกรอบไปใหม่อร่อยจ้าเอาอะไรเพิ่มไหม
ตอนนี้แวะจอดซื้อข้าวหลามน้องมนเนาะตอนนี้เนาะโอ้เฮียมันซื้อยังไงเนี่ยซื้อข้าวหลามดูเฮียซื้อดิเยอะจริงๆ
อะไรเพิ่มป่ะ
ขอบคุณครับ
ข้าวหลามสี่อันนี้ร้อยแปด
ไป้า
เป็นห้าร้อยแปด
เอามิตี้ไม่ชิมเหรอ
ฮะ
พี่ตีไม่ชิมเหรอ
ให้เองอ่ะ
ให้ตอนนี้ซื้อเรียบร้อยเนาะพี่น้องเนาะไปขึ้นรถไปเซียมในรถต่อนะพี่น้องเนาะพอซิมอยู่นอกมันอันตราย <laughs> อื้อหือซิมขาวหลามก่อน
ไป ไปอัน
อ่า
เต็มเลย
นี้นะ อ่ะกินอะไรกินอะไรมีข้าวมันไก่ข้าวหน้าไก่ส้มตำข้าวหมูกรอบ
ข้าวมันไก่ก็พอพี่ตี
ฮะ
จะขายส้มตำ
ไข่ด้วย
จะขายส้มตำ
ว่าอยากทายฟังนี่กันไร
ขายให้หน่อยค่ะ
เออ
ส้มตำไทยหนึ่งที่ครับป้า
โอเค
ตำไทย
อร่อยค่ะ
อ่ะกินกิน
ของที่นี่อร่อยทุกอย่างนะคะ
อ่า
ไม่ใส่ผงชูรส
ใส่เป็นโลค่ะ ไม่ใส่น้อยใส่เยอะค่ะ
เดี๋ยวจะไปกินบุฟเฟ่ต์หมูกระทะ
ที่ไหน
ตอนเย็น ย่างเนยที่
โอ้ป้าไปกินแล้วเมาป้าเป็นลมเลย ไม่หัวเทียบ
แนวครับ พามา
ถ้ามา
รีวิว
รีวิวกินส้มตำใช่ไหม
ร้านส้มตำ
ร้านไก่มะระโลโซ
ไปพี่ตีถ่ายด้วยเอาพ้นลงเลยเหรอ
ลุงเปิดหน้าหน่อย
ฮะเปิดไหม
เปิดหน้าหน่อย
เอ้าเปิดหน้ายังไง ตอนนี้ก็เป็นโควิดกันหมดแล้วอ้า
ถ่ายรูป
โอเค โอ้เดี๋ยวกินข้าวก็ต้องเปิดปิด เปิดอยู่ดีอะป้า
เออฮะ
กินข้าวต่อต่อสายยางให้
อ่าต่อ
ตำไทยตำไทยไม่ใส่ชูรส
น้องน้องแนนมาตำไทยให้เฮียน้องแนน
ตามไทยไม่ใส่ชูรส
น้องแนนกำลังล้างจานรอสักครู่
เอาเฮียก็กินตำไทย
อ่ะแล้วแล้วเองเอาอะไร กินตำไทยได้ไหม
ได้
แบ่งครึ่งกับคนละครึ่งกับพี่
อ่าได้
แล้วก็เอาข้าวอะไรอย่างหนึ่งหรือว่าเอาเอาก๋วยเตี๋ยว
ไม่เอา
ข้าวมันไก่ทอดอร่อยที่นี่
พี่ตีจะเอากินข้าวมันไก่ไหมล่ะ คนครึ่ง
เฮียตีกินทุกอาทิตย์อะค่ะ กินทุกวัน
มึงรู้เปล่าไอ้ที่กูเดินไม่ได้เนี่ยกูกูมากูทีไรกูก็มากินร้านนี้ตลอด
ทำทำ
ขายได้อยู่ไหม ผมตั้งมา
คนนี้หน้าตาใช้ได้ไหม
ได้ค่ะได้รอ
ได้นะเอาเอาเอาผ้าลงนี้ เออใช้ได้ไหม
งานได้ <laughs> ใช้ได้อยู่แล้ว แล้วใส่ล้างจานแบบนี้เนี่ย <laughs> ล้างจานได้นะ
จานนี้ค่ะ
ถ้า ถ้ามีดู YouTube อย่าลืมฝากฝากช่องเบาหนุ่ม Channel ด้วยอีกหนึ่งช่อง ไม่ได้พูดภาษาเขมรแต่พูดภาษาลาว
ลาวลาว Channel เจอสาวเขมรแล้วจะหนาว
เออได้เช้าเช้า
โหเขา
เจอสาวกัมพูชาแล้วจะหนาว
เลย
เขมรเขมรนี่เขา
หนาวอย่างแรง
เขาสาวเขมรนี่ถือว่าเก่งมาก
ตกลงสาวไหนเก่ง
ไปดูตอนตอนเขามาเก็บลำไยอ่ะ โอ้โหผู้หญิงทำ
อ่า
ขยัน
ทั้งนั้น ผู้ชายที่แม่งแบบ
ขยันมากนะ
ขยันขยันทั้งผู้ชายผู้หญิงขยันที่
ผู้ชายทำอะไร
ไม่ยังเก็บทุเรียนมากินเลยทุเรียนเฮีย
ขยันสุดๆเลย
นายทุเรียนอ่ะ
หนับอร่อยมากเลยค่ะทุเรียนน้องปัน
เดือนเดือนหน้าเดือนหน้าปะเดือนหน้าทุเรียนทุเรียนเดือนหน้า
เอา
อย่านะแพงนะ ปีเนี้ย
แต่น้ำตาลจะมันเปรี้ยวๆนะเปรี้ยวๆ
ปีนี้รอบแรก ล่วงเหลือสองลูก
สามรสนะเนี่ยเผ็ดด้วย
โลเท่าไรตอนนี้
โลหนึ่งร้อยแปดสิบ
ของเฮียหนับโลสามร้อยค่ะ
อืม
ป้า
รอให้ชิมฟรี
ใครให้คนอื่นกินเหรอคะ
มีอยู่คนเดียว
เดี๋ยวน้องแนนต้องไปเก็บที่ต้นไหม ต้องไปกับเฮียหนับไปเก็บที่ต้นเลย
เค็มให้คุณลูกไปเลยแก
ไปเอาดอกมันอ่ะ มันแกง แกกินเปลือกมัน
นะ เออ
เป็นไงครับ สบายดียัง หายหายแล้วยัง
เฮียหนับน้องน้องแนนบอกว่าทุเรียนเฮียหนับน้องแนนไม่กินเนื้อนะ กินแต่เปลือกเพราะว่า
เอาจริงนี่
นี่เขาบอกของเฮียหนับอร่อยทุกอย่างค่ะ
เปลือกผมบางมาก
ลาลาลาก็ชอบกินเงาะ
กินไม่ไม่กินไม่อิ่มนะ มีแต่เนื้อ
ลา ลาลาชอบกินเงาะใช่ไหม
ทุเรียนผมมีแต่
เฮียนับเฮียหนับใจดีมากเลยเอาเงาะมาฝาก
ง้อหวานมากง้อ
อ๋อครับใจดีมาก
เนี่ยไอ้ลา
หวานจริงๆ
ครับผม
จำตั้งแต่วันนั้นจนวันนี้จำเงาะอร่อยมากกรอบ
ไม่ง้อผมหวานป้าง้อผมอร่อยนะ
ใช่เราว่าป้าอย่าไปซื้อเงาะที่ตลาดมาให้ผมกินนะรอกินแบบให้ให้เหมือนวงเวียนใหญ่เลย
วงเวียนใหญ่
เจ้านั้นน่ะ
มีมีไอ้กะทิด้วยเหรอ
เออก็ช่างสิงคโปร์ไง
ไอ้มีไอ้
มีทหารมีทหารที่
ไอ้
กะทิ
หูจักเบิดเลย
แก้วใช่
แก้วนะ
แถวนี้นะ
ใช่
อ่าเอาสิ เอาสิ ผมชอบมากเลย
เอาไหมเอามาเดี๋ยวมามากินนะเดี๋ยวป้าโทรหาบอกว่าทำอะไร
เอา
มาเลยอื้อหือ อืม เหมือนเดิมไหมเหมือนเดิมไหม
อร่อยกว่าเดิม อร่อยทุกคำ
นี่ไงป้าเฮียหนับตลอดเลยก็ลงเฮียหนับ
อืม
ไม่ใส่ผงชูรสยิ่งอร่อยอย่างเลย
เดี๋ยวมันถ่ายได้ไม่นานนะพี่ตีถ่ายได้.